อ้าวต่อไปเด็ก น้องผู้ชายเอาทีละ3แถว3แถวแรกนะครับ แถวไหนไม่ผ่านแจกส้ม3แถวแรกนะครับอ้าวเตรียม3แถวแรกเตรียมนะครับ3แถวแรกนะครับแถวอื่นยังไม่ต้องเตรียม3แถวแรกนะครับ ครับ ตั้งแต่แถวที่4แถวที่4นั่งลง เดี๋ยวไล่ทีละ3แถว ถ้านั่งเสียงดังเดี๋ยวให้ลุกขึ้นยืนนะโอ้มือเทคนิคนักเรียนไม่ต้องติดตูดเดี๋ยวนะครับ ครูขออนุญาตดูจัดท่วงท่าเธอดูดีๆยืดอกขึ้น เธอทำได้เดี๋ยวทำสวยอยู่นักเรียนแข็งแรง เรียนนั่งลงนิ่งๆนะทำนิ่งๆเตรียม จัดตัวท่าดูตัวเองดีๆ เราทำได้ นักเรียนจัดท่วงท่าตัวเองท่าวัญญาหัตถ์เวลาเจอท่าพุ่มกับต้องทำวัญญาหัตถ์นะครับนักเรียนเป็นการ อยู่เหนือหางคิ้วขวาไหม อ้าว ตรงแล้ว เป็นการนอบน้อมนักเรียนเพราะว่าอะไร นิ่งๆยืนนิ่งๆ เทคนิคไม่แน่ติดตูด แต่อะไรนะครับ ตอนนี้บางคนสูงนักเรียนคู่ท่านผู้กำกับตัวเล็ก บางคน ที่เหลือนะครับ ตอนนี้เอาโอเคไม่เป็นไร อ้าวพร้อมตรงนิ่ง ไม่ได้ยินเสียงเลย เห็นว่าคนไทยลดมือลง ตบเท้าซ้าย ไม่มี สี่แถวนะครับผู้หญิงเตรียม ผู้หญิง สอง สองตบ มือทิ้งดิ่งเนี่ย อ้าวลองปรับดูตัวเองนะครับมือซ้ายทิ้งดิ่งเอียงชิดติดกัน มือท่าปัญญา ให้เฉียงสี่แถวต่อไปลุก เดี๋ยวพอเราได้เสร็จแล้วเราก็เดินพอเดินก็จะมั่วอีกหน่อยนึง ไม่มีเสียงลดมือลงเอามือลงกลับไปท่าเดิมเปล่งเสียงด้วยเปล่งวาจานักเรียน อ้าวตาคนทำพยาหัตคนที่สามนะนาย นางนี่นางอยู่ประมาณเหนือคิ้วนักเรียนเหนือคิ้วขวา สัมผัสมือให้เฉียงให้เฉียงเนี่ยถ้าตรงเนี่ยเป็นแง่ให้เฉียงตรงเลยที่เหลือลุก ที่เหลือลุก อ้าว เหลือกองสุดท้าย กอง ตก อ้าวลดมือลงเอาใหม่ให้เปล่งวาจาด้วย อ้าวฟังดู นี่ไอ้ที่ถีบอลแนนเนี่ยทำสวยเนี่ยนักเรียนดู แบกลายนักเรียนแบกลายคนที่สอง ดอกนักเรียนมือซ้ายทิ้งดิ่ง มือซ้ายทิ้งดิ่ง ไม่ต้องหันยุกยิกยุกยิก ลดมือลง เยียงไหล่ด้วยนักเรียนเยียงไหล่ด้วย สะบัดมือเอียงไหล่ลงอ้าว พอกูบอกนั่งเข้าระเบียบมือตบหน้าขานะครับนักเรียนนั่งเข้าระเบียบ นั่งเข้าระเบียบ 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 ตบมือหนึ่งครั้งหนึ่งครั้งอ้าวฟัง ห้ามคุย นักเรียน คุณจะจับเวลา1 นาทีแป๊บหนึ่งถ้าสิ้นเสียงลูกหวีด เดี๋ยว ให้นิ่งๆ